อัปเดตพยากรณ์อากาศวันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและจังหวัดลุ้นฝนในวันนี้ค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ สิบสาม สิงหาคม หกสิบห้า ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนบางแห่งบางพื้นที่นะคะให้ระวังในส่วนของฝนตกหนักฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเน้นบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลายจังหวัดน้ำท่วมนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้ไว้พื้นที่สีเหลืองได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดค่ะส่วนจังหวัดอื่นเป็นพื้นที่สีขาวมีโอกาสฝนตกเล็กน้อยจ้าเดี๋ยวกี้เช็คเรดาร์ประกอบให้อีกที มาเช็คพยากรณ์อากาศทีละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เน้นหนองคายอุดรธานีขอนแก่นสกลนครนครพนมมุกดาหารโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งเน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานีและยะลาค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นระนองพังงาค่ะ จบการรายงานค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า